นั่งอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
เขาเดินทำไมเขาไหลมาอย่างนั้นนะ
นาคือบักเบิดอะล่ะนั่งอยู่ข้างในคุยกันอยู่
พูดอ่ะ
เออ
บ่ต้องมายุ่งกับไผ
เออ
อันนี้เขาจะขึ้นไปไหนเขาจะไหลไปไหนกัน
เขาก็ไหลไง
อ่ะก็จะไหลอ้อมบ้านไงแล้วก็ไหลลงมาไง
เดี๋ยวเขาก็วนกลับมา
เออเหรอ
เหรอมาแล้วเลยฉีดนกยูงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ว่ามีคนอ่ะคนมากันเต็มเลย
เขาไม่ได้เข้าวัดเหรอ เขาไม่ได้ไหลเข้าวัดเหรอ
ไม่รู้ว่าไปทางไหน
ก็สิไปย่างวัดเขาก็ไหลขึ้นไปขึ้นมาเอง
ไปไม่ได้เลยรถก็ได้ ตอนแรกฝั่งนี้ไม่มีรถแล้วนะฝั่งนี้เริ่มมีรถแล้ว
ฝั่งนี้เขาไหลมาแล้วไง เราเนี่ยสวนขบวนไหล
อ่า อันนี้ขึ้นอันนี้ลง อันนั้นขึ้นไปแล้วอันนี้ลงมาแล้ว อ่า
มื้อแลงมันว่ามันสิกินเขามีหมูทะบ่ว่ามื้อนี้ บักอันนี้มันสั่งมันว่ามันสิกินหมูกระทะ
ฮะ ผู้ใด
นี่บักอันนี้
ต้องสั่งมันไว้เดี๋ยวหมด น่าจะสั่งบ่ สั่งไว้เปล่า
ได้สั่งให้นะ
เออมันขายป่ะ
มันว่าสิพากันกินไงมันอยากไง
ฟังก็ไม่ได้ยินยายใบบอกใครจะจ่ายค่าข้าวให้1,000แล้วใครพูด
กินไหมหมูทะอะ
ใครไม่รู้ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ออกไปแต่ก็สาดน้ำเปียกรถครูสาว
ไม่ขยับขยื่นเลยพี่น้อง ไปไหนไม่ได้เลย
เอากี่ชุด
ไม่
ฮะ
ไม่มีเนี่ย
เอากี่ชุด
คุณยายมีตังค์แล้วเปล่า
เดียว แล้วก็เดี๋ยวเอาหมูมันด้วย เอาไว้จ่ายค่าหมูทะ
ไปซื้อแบบกิโลก็ได้มั้ง
ฮะ
แบบกิโลตรงตลาดอะ กิโลละ169 บาท79 บาท
มันไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าซื้อเพิ่มอ่ะ
อ๋อ มันไม่ค่อยมีแต่มันมีหมูนั่นอยู่นี่มันมีหมูนุ่มอยู่
มีจ้องมองเราด้วยนะมีมองเราด้วยนะตาเหลือกเด็ก
เอาหมูกี่ถุง ใช่
เออยายสั่งแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปส่งที่บ้าน
มาสาดแล้วก็ยิ้มมอง
มันจะด่ากูไม่ว่าเหรอ บ้านครูนวลหนึ่งชุดแล้วก็หมูเพิ่มสองถุงเหรอ
ถุงเดียวถุงละไอ้ถุงละนั่นอ่ะ
ถุงละ100เหรอ หมูเพิ่ม100หนึ่งถุง
เออ ขยับไปได้สักทีเถอะ ไปเถอะ
จะอ่านไลน์หรือไหม
มาเล่นสงกรานต์อยู่ไม่ได้อ่านไลน์
ค่ำๆนั่นแหละ
ดูก่อนมันโพสต์ว่าปิดร้านหรือเปล่า
ทุกคน ทุกคนทำอะไรกันอยู่ น้องแขมบอก อันนี้ก็ตั้งใจขายเลยน้ำแข็งเนี่ย
อะไรอีก ทำไมมันเปียกล่ะก็มีซองอยู่ทำไมไม่ใส่ซอง
สงขาดหรือเปล่า อือหือ ประมาณ50 เมตร <laughs> ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเธอ
มันไม่ใช่เวลา เอาไปไม่ได้มันเปียก
เออ